ถั่วฝักยาว แล้วก็ฝั่งนี้บ่อบาดาลเจาะไว้แล้วนะเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เนี่ยที่คลุมผ้าไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายแปลงน่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อ่าเสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่าที่ดินนะครับ เอ่อด้านหน้าติดกับถนนสี่เลนนะถนนสี่เลนนี่กำลังขยายเลย เอ่อผมอยู่ที่ตำบลแม่ตืนอำเภอลี้นะครับจังหวัดลำพูนนะ เนี่ยนะถนนกำลังขยายเลยแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินที่เห็นเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลย อ่าปัจจุบันปล่อยเช่านะครับเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่กับอีกสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา เกือบห้าไร่เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าของทรัพย์มีการเจาะบาดาลแล้วนะครับเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปด้านบนนะ ถนนกำลังขยายเลยครับผม อ่าส่วนจากแปลงที่ดินเนี่ยวิ่งไปศูนย์ราชการนะครับอำเภอลี้เนี่ยเอ่อยี่สิบกิโลนะแล้วก็ไปเซเว่นไป ตลาดสด เอ่อแม่ตืนนะครับเพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่นะถนนกำลังขยายเลย เนี่ย เห็นไหม ถนนขยายกว้างมากเลยนะครับ นี่นะตรงนี้นะ ต่อไปก็วิ่งรถสบายแล้วครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เพื่อเอ่อซื้อเก็งกำไรหรืออาจจะซื้อไว้ อ่าเพื่อทำเกษตรเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนี่นะถนนกำลังขยายเลย แล้วก็ในส่วนของ แปลงที่ดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ติดเอ่อถนน ทางหลวงชนบทนะท่านผู้ชมนะนี่นะ เนี่ยดูดิ แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลง หน้าแปลงนี่นะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรนะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม อ่าเดินลงไป อ่าไปชมในส่วนของ บ่อบาดาลนะ ซึ่งเจ้าของทรัพย์เขาได้เจาะไว้แล้วนะ อ่าตรงนี้ก็เป็นเอ่อเพิงพักนะครับอ่าสำหรับเกษตรกรนะ เวลาเขาทำไร่ทำสวนเนี่ยก็จะมาพักตรงนี้นะส่วนฝั่งนี้ที่เป็นลำไยเนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านนะเออมีแนวเขตชัดเจนนะเมื่อกี้นี้ผมเดินดูแล้วเนี่ย มันจะมีแนวเสานะครับ เนี่ยนะ แนวเสาแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย ส่วนฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ ไอ้ปัจจุบันเนี่ย เจ้าของทรัพย์ปล่อยเช่านะครับปลูกเอ่อถั่วนะ น่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะนี่ไง ถั่วฝักยาว แล้วก็ฝั่งนี้บ่อบาดาลเจาะไว้แล้วนะเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เนี่ยที่คลุมผ้าไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายแปลงน่ะ ติดถนนทางหลวงชนบท จากถนนทางหลวงชนบทเนี่ยก็จะเป็นลำเหมืองสาธารณะอีกนะ เออถือว่าน้ำไม่ขาดนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของอ่าเกษตรกรเนี่ยนะครับ อ่ารู้สึกจะปลูกกวางตุ้งนะครับนี่นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นนาข้าวทั้งหมดเลย เดี๋ยวแล้วนาข้าวเนี่ย ออกรวงแล้วนะครับ อ่าคอยเวลาเก็บเกี่ยวนะ เนี่ยนะแล้วก็เลยไปเนี่ยนะครับ เลยไปก็จะเป็นสวนลำไยเพื่อนบ้านนะ อ่าเมื่อกี้นี้ผมแจ้งท่านผู้ชมแล้วนะครับความกว้างของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรนะ แล้วก็จากหน้าแปลง ไปชนในส่วนของถนนท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเมตรนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่มีต้นตะไคร้เนี่ยนะครับตรงขึ้นไปเลย ฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ แนวเขตดูง่ายอยู่นะ เมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนขึ้นบินเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมกว้างนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะ อ่าสระน้ำนี่อยู่ในส่วนของเพื่อนบ้านนะ อันนี้แนวเขตเรานี่นะครับ ตรงขึ้นไปเลย ตรงนี้ สระน้ำของเพื่อนบ้าน เนี่ยนะ โหถือว่าดีมากนะ บริหารจัดการดีหน่อยนะ ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเนี่ยผมถือว่าชีวิตนี้มันน่าจะมีความสุขนะครับนี่นะเพราะว่าอยู่ห่างจากตลาดสดแม่ตืนเนี่ยเพียงแค่หกกิโลเมตรเองนะหมายว่าเรามีผักเรามีไข่เนี่ยเราสามารถวิ่งไปส่งที่ตลาดสดได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เกษตรกรเขาเช่านะ อ่าท้ายแปลงเนี่ยจะเป็นข้าวทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะข้าวกำลังออกรวงเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ ป๊าบ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนเช้าตื่นมานี่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยดูเดี๋ยวโห ข้าวงามมากเลยนะครับ เนี่ยนะ ออกรวงอย่างสวยเลยดูดิ ป๊าบ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ เมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอนนะ เนี่ยนะครับ อันนี้เครื่องจักรกำลังทำงานเลย เออเขาจะขยายเป็นถนนสี่เลนนะเนี่ยทำยาวมาเลย โอ้ถือว่าอนาคตราคาที่ดินก็น่าจะสูงขึ้นอีกนะผมว่านะ ความเจริญ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงกันเนี่ยตรงนี้จะเป็นนาข้าวทั้งหมดเลยนะ นี่ เนี่ยดูดิโอ้โห ข้าวอย่างงามอ่ะ ที่ดินทั้งหมดสี่ไร่กับสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะท่านผู้ชมนะเออราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะ เออผมดีดออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ไร่ละสามแสนเจ็ดนะ เนี่ยนะก็ถือว่าราคาไม่แรงนะ และอย่างหนึ่งคือติดกับถนนสี่เลนเลย ปึ๊บราคาที่ดินเนี่ยขยับทุกปีนะครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เอาไว้เก็งกำไร หรือ อาจจะปลูกพืชปลูกผักเนี่ยนะฮะเอาไว้ใช้ชีวิตในยามเกษียณเนี่ยผมก็ถือว่าเหมาะเลย เนี่ยนะหรืออาจจะ ทำเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องถมดินหน่อย เนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยจะเป็นนาข้าวทั้งหมดเลยอยู่ในเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่กับสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา และนี่ส่วนท้ายแปลงนี่ ติดถนนทางหลวงชนบทสองเลนนะ เนี่ยนะในส่วนของท้ายแปลงเนี่ย ความกว้างของท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นถนนสี่เลนนะครับท่านผู้ชมพิกัดอยู่ที่ตำบลแม่ตืนอำเภอลี้นะครับจังหวัดลำพูนนะ เนี่ยเป็นถนนสองเลน แล้วก็ มีติด แผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เนี่ยนะ ตรงนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ นี่สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดิน ติดถนนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย แล้วก็จากถนนตรงนี้ข้ามมาตรงนี้ เป็นลำเหมืองสาธารณะนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ปลูกข้าวนะนะข้าวออกรวงแล้ว เหลืองอลาม นี่ท่านผู้ชม เนี่ยลำเหมือง โหอย่างกว้างเลย นี่นะ หมายว่าเกษตรกรหลังจากที่ทำนาแล้วเนี่ยเขาก็ปลูกพืชปลูกผักนะ โอ้ถือว่ามีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอเหมือนกันนะ อ่าทำเกษตรนี่ถ้าน้ำไม่ขาดนี่ โอ้ผมถือว่าเยี่ยมมากเลยเพราะว่าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักนะในการทำเกษตร เนี่ยนะครับ เนี่ยดูดิ แต่ส่วนแปลงที่ผมนำเสนอเนี่ย อ่าก็มีเจาะบาดาลไว้แล้วอ่าตรงนี้คือไม่ต้องเป็นห่วงมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะ นี่ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ อ่าก็เป็นคันนา เนี่ยนะครับ ตรงขึ้นไปถึงอ่าถนนสี่เลนเลย เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นคันนา ส่วนฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะครับที่มีสวนลำไยนี่นะครับ เนี่ยข้าวอย่างสวยเลยนะ คอยเวลาเก็บเกี่ยวนะ นี่ดูสิท่านผู้ชมโอ้โหสวยสดงดงาม อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดใบเดียวเลย เอ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื้อที่สี่ไร่กับอีกสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะ เออดีดออกมาเนี่ยราคาต่อไร่อยู่ที่สามแสนเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเป็นตารางวาอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบหกบาทต่อตารางวานะ เออพิกัดอยู่ที่ตำบลแม่ตืนอำเภอลี้นะครับ จังหวัดลำพูนนะ นี่ ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคันนาเดินขึ้นไปเลย แนวเขตดูง่ายมากนะ นี่